หลังนางเอกสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่อโอเล่แนะนำให้ทำการถอนคำสัญญา เพื่อให้หลุดพันธสัญญาสิ้นภพสิ้นชาติกับอดีตชาติที่เคยผูกพันกับพญานาคด้วยการโกนหัวบวชเป็นสามเณรี ซึ่งก่อนหน้านี้เจนี่ได้ไปทำพิธีรมณิสานาคินีบูชาก่อนที่จะเข้าสู่การบวชเป็นสามเณรีณประเทศศรีลังกามาแล้วนั้น ล่าสุด 19 มิถุนายน 2568 เจนี่เทียนโพสุวรรณได้ออกมาเผยคลิปที่ได้เข้าพิธีปลงผมโกนหัวบวชสามเณรีที่ประเทศศรีลังกา เพื่อก้าวเข้าสู่ศาสนา และศึกษาธรรมะอย่างเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีการเปิดเผยว่าหลังปลงผมเจนี่จะเดินทางไปรายงานกับปวตินี ผู้หญิงที่ทำหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติของสตรีที่จะบวชเป็นภิกษุณีของประเทศศรีลังกาแล้ว จะได้เกียรติบัตรเป็นการรับรองเจนี่ยังระบุแคปชั่นด้วยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบุญสัมพันธ์ อนุโมทามิ พาพบบรรจบอนุรา พุทธสมานาคาสรรเสริญ บารมีนาคพิภพตบจำเริญ พระดำเนินนาคพันท่านบัญชา โดยในการปลงผมครั้งนี้ พระสังฆราชประเทศศรีลังกา พระราชทานบาตรและจีวรให้กับเจนี่ด้วย ซึ่งคาดว่าคลิปดังกล่าวน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของรายการที่มีอโอเล่และส้มเช้งสามช่าเป็นผู้ดำเนินรายการและคาดว่าจะมีการปล่อยคลิปพิธีปลงผมบวชสามเณรฉบับเต็มออกมาให้ชมในเร็วๆนี้ ซึ่งก็มีทั้งดาราคนดัง และแฟนๆเข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตอีกด้านที่ผุดประเด็นดราม่าขึ้นหลังบางรายคอมเมนต์แซะในทำนองว่าบวชหนีลูกทิ้งลูกหรือเปล่าทำเอาเพจดัง และแฟนๆต่างโต้กลับแทนว่าสาวเจนี่ไม่ได้บวชตลอดชีวิตเพียง แต่แบ่งช่วงเวลาชีวิตออกมาสร้างบุญบ้าง เท่านั้นหากร่วมอนุโมทนาบุญไม่เป็นหรือไม่ยินดีในบุญคนอื่นก็ควรมีสตินิดหนึ่ง อย่างไรก็ตามสาวเจนี่เคยเปิดใจถึงเหตุผลที่บวชว่า คนไม่เข้าใจว่าทำไมเจนถึงบวชเจนบอก เพราะชีวิตมันมีความสุขเปี่ยมล้น ไม่ใช่ว่ามีความทุกข์ถึงหนีทุกข์ แต่เจนมีทุกอย่างในชีวิตแล้วมันเป็นความสุขที่สมบูรณ์